โอเควันนี้ขอมาอัปเดตสั้นๆนะ พอได้มีโอกาสได้ผ่านมาแถวชิดลมกับเพลินจิตแล้วก็ต้องได้มาดูนะกับโครงการส่วนต่อขยายของ Central Embassy ครับก็ เป็นโครงการที่จะเตรียมขึ้นเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วก็ตึกสูงที่น่าสนใจของกรุงเทพครับ ปัจจุบันนี้ก็รื้อพื้นที่เสร็จแล้วนะเหมือนจะเป็นสถานทูตของอังกฤษเก่านะ ปัจจุบันก็จะอยู่ในพื้นที่ว่างนะเป็นของเซ็นทรัลครับดูจากพื้นที่ตรงนี้ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะผมถ่ายจากทางเชื่อมเซ็นทรัลชิดลมกับ Central Embassy ครับก็จะเป็นโซนต่อขยายของ Central Embassy นะตรงนี้ต้นไม้ก็แน่นมากครับมองไม่เห็นเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางใต้ทางเชื่อมนะ แล้วก็จะมีประตูเปิดปิดด้วย อยู่ใต้คลองครับ มุมนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่า มีการล้อพื้นที่ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าโครงการจะไปถึงขั้นไหนนะ เพราะถ้าเสร็จจะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่แบบช่วยสร้างสีสันให้กับกรุงเทพได้อีกมากครับ นี่ครับออกมาตรงนี้ก็จะเห็น Central Embassy ครับอันนี้เป็นเฟสแรกครับเป็นตึกรูปรองเท้าเป็นห้างแบบสไตล์ luxury เลยครับ ที่เสร็จไปแล้วนะ โอเคครับก็ลงมานะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังครับซึ่งก็เป็นมุมที่อาจจะแปลกตาหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมครับมองดูจากข้างนอกครับนี่จะเอ็มบาสซีครับเชื่อมไปก็เดินลัดเลาะไปนี้เป็นโซนศูนย์อาหารครับแล้วก็เข้าไปทางตึกของเซ็นทรัลชิดลมได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นท็อปฟู้ดฮอลล์ครับ อันนี้ครับคือส่วนของเซ็นทรัลชิดลมที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมากนักนะ เพราะว่าคนก็สนใจแต่ด้านหน้าตรง BTS เป็นส่วนใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าลานจอดรถครับเป็นของซุปเปอร์คาร์ด้วยนะ นี่ก็เข้าเซ็นทรัลนะแล้วก็ได้ยินเสียงรถไฟฟ้ามาจากไกลนะเพราะตรงนี้ติดรถไฟฟ้าเพลินจิตกับชิดลมครับ นี่ครับห้างเซ็นทรัลก็อยู่ตรงนี้เลย บริเวณตรงนี้คือพื้นที่อนุรักษ์ต้นไม้ครับที่ Preservation Area ครับ และคลองตรงนี้ก็ คุณภาพน้ำก็โอเคนะก็เรียกได้ว่าเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติครับ ก็ในเมืองกรุงก็มีพื้นที่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีนะ ค่อนข้างสวยงามเลยฮะ ก็รั้วก็ทำเป็นต้นไม้ครับเพื่อให้สอดคล้องกันกับพื้นที่ของ ต้นไม้อนุรักษ์ครับนี่ครับโครงต้นไม้ตรงนี้ก็สวยมากเลย แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการขึ้นเป็นโครงการเซ็นทรัลเอ็มบาสซีในอนาคตนะ ก็จะมีป้ายอยู่นะว่าเป็นป้ายอนุรักษ์ครับ นี่ สำนักงานเขตปทุมวันครับได้ร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ของจุฬานะ ในการสแกนต้นไม้เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์แล้วก็ป้องกันการโค่นล้มของต้นไม้ครับ ก็ได้ว่าช่วยกันอนุรักษ์เป็นอย่างดีนะสำหรับต้นไม้ในย่านนี้แล้วก็ป้ายตรงนั้นก็จะเป็นป้ายของโครงการในอนาคตนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงจะเป็นในรูปแบบไหนครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะ ออกไปตรงนั้นก็จะเป็นด้านหลังของช็อปของ DO ครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสินค้าแบบซูเปอร์แบรนด์เนมเลยนะ ผมเองก็ไม่ขอเข้าไปดีกว่า ต้นไม้แถวนี้ร่มรื่นมากนะ นี่ครับก็เข้าไปนี่ก็ถือว่าเป็นอนาคตนะเพราะว่า มันจะเป็นโครงการแบบไหนก็เป็นโครงการหรูแน่นอนนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดไปถ่ายช็อตจากมุมสูงบน Central Embassy ได้เดี๋ยวมาพบกันอีกรอบนะครับ โอเคตัดกลับมาครับผมมาอยู่หน้าโรงหนัง Embassy ครับก็เป็นโรงหนังน่าจะ super luxury แบรนด์เนมเลยนะ ของทาง Central Embassy ครับ นี่ครับก็จะเห็น โป่งโล่งมันจนถึงแบบชั้นดาดฟ้าเลยนะเพราะนี่คือชั้น6ที่เป็นชั้นบนสุดครับ โถงโล่งตรงนี้ลงไปนี่ก็จะตกแต่งในต้นคริสต์มาสครับแล้วก็ลงไปถึงชั้น1เลยนะ ก็เรียกได้ว่าใหญ่มากครับ ชั้นนี้เป็นโซนที่ชื่อว่า Open House ฮะที่จะเป็น โซนร้านขายหนังสือแล้วก็ Co-working Space ครับ นี่ครับก็จะทั้งชั้นเลยนะ แต่ว่าประเด็นวันนี้คือเราจะพามาดู โครงการ Central Embassy เฟส 2ครับซึ่งจะมีทางให้เข้าไปส่องดูได้ด้วยนี่ครับก็จะมีชั้นลอยอีกนิดนึงนะเก้าอี้ตรงนี้ก็นั่งพักผ่อนได้ครับ นี่ครับพอขึ้นไปถึงจากชั้นตรงนี้ครับพอส่องมาผมก็จะเห็นแนวนี้ชัดเจนเลยนะว่าในอนาคตน่าจะเชื่อมต่อกันแน่นอนครับระหว่าง Central Embassy ปัจจุบันครับกับ เฟสใหม่ตรงสถานทูตอังกฤษเดิมครับก็จะเห็นมุมตึกสูงกรุงเทพได้อย่างชัดเจนนะ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่สวยมากครับ ลองดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะ มุมนี้ก็พักผ่อนได้ครับแล้วก็มองไปนี่อลังการมากครับเห็นทั้งชั้นเลยนะ เป็นโรงหนังส่วนนี้ก็โหมีสนามเด็กเล่นด้วยนะสไลเดอร์นะครับโอ้โห งดงามฮะแล้วก็ นี่ครับก็จะเป็นร้านหนังสือขนาดใหญ่ครับ มีหน้าตาเปิดให้เห็นวิวกรุงเทพได้ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นลงอีกทางด้วยนะ ร้านหนังสือนี่ก็ซ่อนอยู่ชั้น6เลย โอเคครับนี่ก็จะเป็นเก้าอี้ครับก็เป็น ที่นั่งพักชั้นลอยนะฮะ ก็มีคนนิยมมานั่งพักผ่อนเป็นจำนวนมากครับ นี่ครับก็จะออกไปได้นะ มีร้านขายหนังสือครับ นี่ครับมุมตรงนี้แหละครับที่ชื่อว่า Open Balcony ครับ เป็นมุมที่เจาะระหว่างร้านอาหารทั้งสองที่ครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูวิวข้างในเลยดูวิวได้เลยนะ เราก็ผลักออกไปเลยครับ ก็เป็นมุมที่เปิดให้ผู้คนที่มาเดินห้างเฉยๆครับได้สัมผัสกับวิวมุมมองข้างนอกนะ นี่ครับก็จะเห็นแบบ เป็นพื้นที่รอการพัฒนาในเฟส 2 ของ Central Embassy ครับในมุมนี้จะชัดเจนที่สุดนะ เรียกได้ว่าใหญ่มากครับ นี่มองเห็นไปข้างบนเลยนะของตัวสำนักงานนะ แล้วก็มีบ้านเก่าแก่อยู่มากมายครับนี่ครับที่ตรงไปที่เห็นนี่ก็คือเป็น บ้านปาร์คนายเลิศนะ ผู้ก่อตั้งรถเมล์ขาวนายเลิศนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างแรมากนะ เป็นบ้านพักเก่าแก่แล้วก็มีห้าง กับพื้นที่รอการพัฒนาครับ และมุมตึกตรงนี้ก็สวยมากด้วย ใกล้ๆจากนั้นก็จะเป็นทางด่วนแล้วนะโหมีโรงแรมสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนด้วยครับ ก็จะผสมผสานแล้วมาบ้านคนครับเป็นวัฒนธรรมที่หลากหลายนะ นี่ครับเป็นพื้นที่ทองคำเลยนะที่เตรียมการพัฒนาครับ เราต้องมาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนฮะ แต่ก็อยากให้สร้างเร็วๆนะ แต่ย่านตรงนี้ก็ luxury มากนะ โอเคครับก็ดูคร่าวๆนะได้เวลาจะต้องไปกันแล้ว แต่จะเปิดยากนิดหน่อยนะ ก็จะมี playground Book Tower ครับที่ผ่านมาแล้วมุมตรงไปตรงนั้นก็จะเป็น working space ครับ เรียกได้ว่ามาทำงานอะไรกันที่นี่ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเก็บตังค์ไหมครับส่วนร้านอาหารนี่ก็จะเปิดพื้นที่แบบกว้างๆเลยนะใครมีกำลังทรัพย์หน่อยก็สามารถมาดูวิวได้อย่างสบายๆครับ ส่วนคนที่อยากมาดูแบบฟรีๆก็พื้นที่น้อยนิดนึงนะ นี่ครับก็จะลงนี่อีกทางหนึ่งครับ โหมองทิวชั้นตรงนี้ไปก็สวยนะ นี่ครับก็จะมีออกมาทางหนึ่งได้ด้วยนะ เป็นวิวฝั่งของเพอร์จิตกับตึกวาซิตี้เซ็นเตอร์ครับ แล้วก็มีลานแสดงดนตรีด้วย ประมาณนี้เลยครับ อ๋ออันนี้เป็นผนังกราฟฟิตี้ ที่เขียนคำว่า LOVE ครับที่แปลว่าความรักนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว E ครับ และข้างในนี้ก็จะมีงานศิลปะให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะ โหสวยมาก ครับก็หลังลงมาจากด้านบนของ Central Embassy ครับก็เห็นว่ามีจุดที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะ ก็มีช่องอื่นถ่ายไปเยอะแล้วแต่ไงก็อยากถ่ายมาหน่อยแล้วกันน้องสามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นงานประติมากรรมรูปม้าครับประจำหน้าห้างนะครับนี่ก็จะอยู่หน้าถนน สุขุมวิทเลยนะ โหเรียกได้ว่าการจราจรกำลังพลุ่งพล่านครับช่วงเย็นๆแบบนี้นะก็มีประติมากรรมทาง Central Embassy ก็ใช้เป็นที่พักผ่อนได้นะ ที่อยากจะมาดูคือเป็นประติมากรรมที่ต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่นี่แหละฮะ น่าชมมากฮะ ตอนนี้ทางลงนี่เขาต้องใช้เป็นทางลงลาดเป็น ลาดไปอย่างนี้เลยนะเรียกได้ว่าค่อนข้างแหวกแนวนะแต่ละคนก็ ส่วนมากก็ไปเหยียบหญ้าเท่านั้นแหละฮะน่าจะทำทางที่ดีๆกว่านี้หน่อย ก็ลงมาก็เชื่อมกับทางเท้าใหม่พอดีครับ แล้วก็มันจะมีเป็นตัวต้นคริสต์มาสครับที่เป็นการตกแต่งรับคริสต์มาสปีใหม่ของทาง Central Embassy ครับก็ อีกไม่นานคงจะรื้อแล้วเนาะ แต่เราก็ขึ้นมาก่อน นี่ครับก็เป็นตัว มาสคอตนั่งเหงาอยู่นะ กลุ่มเข่าเลยนะแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสครับ นี่เป็นข้างหลังของ Central Embassy ครับก็จะไปบ้านปาร์คนายเลิศได้แล้วก็ จะมีโครงการ Central Embassy เฟส 2อยู่นะซึ่งผมดู จากข้างบนละเอียดแล้วก็ไม่ไปดูซ้ำแล้วนะ ก็ลงมาตรงนี้ก็จะมีต่างระดับอยู่นะแต่ก็เข้าใจได้เป็นทางชั่วคราวนะครับ แต่คริสต์มาสก็เตรียมรื้อแล้วเข้าไปทางถนนวิทยุ นี่ครับ อยากมาถ่ายไว้นะตรงนี้ หลักหมุดที่ดินของพญาภักดีนรเศรษฐ์ครับหรือนายเลิศครับปาร์คนายเลิศที่อยู่ข้างในอะฮะ ก็มีการสร้างที่ดินแปลงขนาดใหญ่ริมคลองแสนแสบเอาไว้ครับ เดิมทีก็เป็นท้องนามีพงหญ้านะ ก็สร้างบ้านพักตากอากาศเอาไว้ครับแล้วก็ทำหมุดที่ดินของ ปาร์คนายเลิศให้ไม่เหมือนใครครับ แล้วก็ สร้างเป็นปืนใหญ่โบราณครับแล้วตอนนี้ปัจจุบันก็ได้เป็นโบราณสถานอนุรักษ์เรียบร้อยแล้วครับ เป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของเขตเมืองนะ นี่ครับก็อยู่กลางแยกอย่างนี้เลยนะ คือเซ็นทรัลเนี่ยเขาได้ทำการสละพื้นที่ส่วนหนึ่งครับเพื่อทำเป็นทางเท้าให้ผ่านนะ โดยที่ไม่ไปกระทบกับไอ้หมุดของปาร์คนายเลิศตรงนี้ครับเพราะว่า ข้อมูลปาร์คนายเลิศนี้ จะแบบ กินพื้นที่ทางเท้าแทบทั้งหมดเลยครับเดิมทีมันต้องไปเดินกับถนนนะฮะ ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะ ทางเซ็นทรัลก็เลยสละพื้นที่ครับจะมีป้ายพื้นที่ส่วนบุคคลอยู่เลยนะ ให้เป็นพื้นที่ทางเท้าสาธารณะครับ เพื่อเชื่อมกันนะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการดีๆทางเซ็นทรัลครับผม มันกับตรงไปก็เป็นทางถนนวิทยุนะไปยาวันไปคอก นี่ครับเป็นหลักหมุดที่ดินนะ มาเดินตรงนี้ก็ค่อนข้างเสียวไส้เลยนะแต่เก็บไม่ครบนะ หลักหมุดขนาดใหญ่ครับโอเคประมาณนี้ครับย่านเพลินจิตนะมีอะไรน่าสนใจมากมายให้ดูกันเยอะเลย สวัสดีครับ